พิมมาดาโพสต์คำคมแง่คิด และลงท้ายบอกโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับนักแสดงและผู้จัดสาว พิมพิมมาดา เพราะล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์แชร์คำคมแง่คิดลงอินสตาแกรมเพื่อเก็บไว้เตือนตัวเองและลงท้ายที่ติดแฮชแท็กว่าแฮชแท็กเพราะโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามโพสต์เต็มๆนี้ว่า ข้อความนี้ลงโพสต์หลังที่จะอยู่ไปยาวๆเพื่อเตือนตัวเองว่าเห็นด้วยทุกประการ ใครชอบก็แชร์เก็บไว้บอกตัวเองแบบพิมพ์เลยว่า แฮชแท็กเริ่มจากไม่รับโทรศัพท์ แฮชแท็กเริ่มจากไม่ตอบข้อความ แฮชแท็กเริ่มจากรู้ว่าอะไรอยากรู้อะไรไม่อยากรู้ แฮชแท็กอะไรกดเราให้ไม่มีคุณค่า แฮชแท็กอะไรทำให้เรากล้าใช้ความฉลาด แฮชแท็กเริ่มคัดกรองได้แล้ว แฮชแท็กอาจจะสายไปในบางเรื่อง แฮชแท็กแต่ไม่สายไปที่จะเลือกเพื่อน แฮชแท็กไม่ใช่เรื่องแฟนนะ แฮชแท็กเพราะโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งใต้โพสต์ก็มีทั้งแฟนๆและพี่น้องในวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจพิมมาดากันอย่างมากมายเลยขอขอบคุณภาพ ไอ จี แอทพิมมาดา ภาพแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ